ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะ วันนี้พามาดูโบสถ์รูปเรือนะคะพี่น้อง โบสถ์รูปเรือ โอ้หนุนไงเจดีย์แม่งงเจดีย์แม่หาเจดีย์ เอาเข้าทางไหนละเธอ งั้นเรามาข้างหลัง อ๋อ มันที่งงเลยเราก็งงแล้วเนี่ย
เรือ
เรือ
มันคือวัดอะไร
วัดหนองหูลิง
หูลิงไม่ใช่หัวเรือหนูหัวเรือนี่ไงหัว
น้อง วัดหูน้องหูลิงเหรอ
น้องหูลิง
หนองหูลิง วัดหนองหูลิงจังหวัดมหาสารคาม อ๋ออันนี้ไง นี่แม่มองหาน้ำทิพย์เนี่ยคือเจดีย์นี่เจดีย์เนี่ยเขากำลังสร้างเจดีย์เนี่ยที่หาเจดีย์เนี่ย
เนี่ยหนูจะถึงแล้ว ไม่เจ็บ
แม่ก็ว่าเออมันต้องเข้าทางนี้ไม่เข้าทางหลังตัวนั้นแม่นวะ
จอ
เออนี่แม่งงเลยแม่จำได้แล้วที่นี่
เธอเข้าผิดฝั่ง ถอดรองเท้าล่าเลย
เปลี่ยนไป
นี่คือเจดีย์นะคะพี่น้อง
มันเจ็บเท้า
มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
ยังไม่เสร็จสร้างยังไม่เสร็จ แล้วเธอเคยมาเหรอ
เอามากับยายตุ่มไงยายสี่คนละวัดแล้ว วัดอะไรนะ
เธอเคยมาเหรอ
อันนั้น
หมอน
จำ
อะไรนะ
เคยไปวัดถ้ำเสือไหมอ่ะ
เธอก็จำไม่ได้ เคยไปมาแล้ว
อะไรนะวัดอะไรนะที่เรามาตอนนั้นอะอะไรวัด
เฮ้ย
ไป
เราได้ไปด้วยกันไหมหรือว่าเราไป
อะไร
คนละที่คนละที่
ไม่ใช่วัดถ้ำเสือ
เออคนละที่เออเขาไปด้วยกันนั่นแหละตอนไปกับพี่เบสยังไง
หนูไม่ได้ไปด้วยนะหนู
ไปเธอก็ไปกับฉันนั่นแหละ
หรอหนูว่าหนูไปแค่ครั้งเดียวนะ
อืม
ยายตุ่ม
เออ
ไม่ที่จำได้ก็คือ
อืม
ที่พี่เบสไปด้วยล่ะ อุ้ยหมอนอย่าเพิ่ง
อืม
อันนั้น
พูดแทรกพี่แป๊บนึง
พี่เบสไปด้วยนั่นแหละ
รอบนั้นที่หนูไปถ้ำหัวเสือหนูไปกับ
อืม
พนักงานแม่นะไปกับเพื่อนแม่นะใช่ที่พัน
เหรอเธอก็ไปกับฉันด้วย
ที่เนาะหนูไม่เคยไป
อืม
นี่แตงโมน่ากินไหม
ไม่ใช่แตงโมเอาดู เฮ้ยดูไปด้วย
ตังหยอดเหรียญหน่อย5 บาท10 บาทก็หยอดไป
หนูไม่มีตังค์
ไม่มีก็ไม่ต้องหยอดไม่มีตังก็สวดมนต์ไหว้พระ
ตังค์ ยาย มีลูกแก้วใหญ่มาก
ไหน
ไหนลูกแก้ว
อ๋อนั่นเหรอ
ลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์
อืมเอาสวดมนต์ อุ้ยสวยมาก ตรงนี้สวยมากเลย นี่ค่ะนี่สร้างใหม่นะคะ นี่สร้างเป็นเจดีย์สร้างใหม่
มันลื่นมากเลย
ไปตรงไปข้างหลัง
ไปดู
ไปอ่ะ
นี่ตรงนี้สวยมากเธอมายืนหน่อยสิเนี่ยยืนตรงนี้สวยมาก
ตรงนี้เหรอ
เออเนี่ยสวยมากเห็นไหมเนี่ย
ลมเย็นมาก
อ่า
ยายหนูล่ะ ยายหนูไม่ได้ยืน
ยายกับตา ยายกับตาล่ะ ยายกับตาคน
ก็อยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง
เขาอยู่ข้างล่างเหรอ เขาไม่มาเหรอ